สวัสดีครับเขยดอยแซ่บนัวมาละครับ วันนี้เขยดอยก็มาครับคุณภรรยากับคุณพี่สาวสมสาผ้าแสบครับผม
ค่ะ มาค่ะพี่น้อง มากินหนวดหมึกกรอบค่ะพี่น้องหมึกกรอบ <laughs> หนวดหมึกกรอบค่ะพี่น้อง มามาค่ะ กลับมานั่งแจมกับน้องทรายจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
มามาเอา
เดี๋ยว
จวดเลย
ขอชิมน้ำนัวก่อน
คุณ ศอกกะทิเสยข้างกันนะคะพี่น้อง
อืม
เสียงสดเป็นไหน
พอดีครับ
เป็นไหนมา
จวด
เอา ยำ
ฟ้าหมึกกรอบ ผักมีผักสลัดค่ะแล้วก็ผักกวางตุ้งดอก ผักบ่ค่อยหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เต็มถาดคือเก่า
ตอนใหญ่ๆครับ เล็งให้ตอนใหญ่ก่อนหมูรส ระวังตาเด้อมันดีใส่ตาเด้อ
เป็นตากินยากเนาะ
กรอบพักเนาะ
จัดไปทอฟฟี่
อ่ะ
สดน้ำครับ ไม่มีมะระเนาะ
ผ่านมาละค่ะพี่น้อง
มันมีมะระมันยัง ขมๆ แซ่บอยู่ก่อน
อืม อร่อยกรอบ
ลบศอกเด้อลบศอก สดหัวน้ำ นี่แม่ข่อย
ยังแซ่บ
ทำมาสดมันบ่ได้รสชาติเนาะ
ส่วนน้ำมันใช้น้ำ มันดีเลย
อือ
ยามดึกแล้วค่ะพี่น้อง 2 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ
รอบดึกครับ
ลี้ลูกมากิน แซ่บจ้ะ
กินไปกินมาก็ยังขึ้นฮอดมะระหอมๆอยู่ครับ ระวังตาระวังตา
จังหวัดน่านหามะระยากค่ะพี่น้อง
มันคือทางบ้านเราเนาะ
เว้าช้าๆแหน่
ไวโพดบ่
พี่น้องฟังบ่รู้เรื่อง น้องเป้าเว้า พี่น้องฟังบ่รู้เรื่องเนาะค่ะพี่น้อง
เป็นแนวใด
แย่งกันเลย เอาเลยครับพี่ มันก็กินได้
อืม
ผักน้อยไปไหนล่ะ
กินแต่แซ่บเนาะ กินแต่แซ่บคักเนาะ
แย่งกันกินจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ
กินหลายๆคนครับ มันจั่งแซ่บ
เอา
เอาแม่ตอนยังไง
มันจะได้ปะ
ท็อฟฟี่ค่ะ สุดท้ายแฟนหล่อเอามา
ยกให้ <laughs> โอ้ยมาขืนแน่นอนบาดนี่ สุดท้ายแฟนรอไป จดน้ำเนี่ย
สุดยอดเลย สุดแซ่บเลยค่ะพี่น้อง
อร่อยมาก
สดน้ำอีก เอ้ย คักคักอีแม่เลย
ยังไง ไปละค่ะ
ไปแล้วครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับผม ที่ให้เกียรติรับชมเขยดอยพาแซ่บกับแซ่บนัว
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเขยดอยแซ่บนัวค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม เขยดอยแซ่บนัวครับผม
สมสาพาแซ่บในฐานะที่ เป็นพี่สาวเนาะค่ะก็เลย
ครับ
กล่าวปิดคลิปให้เนาะค่ะคลิปนี้
เว้าบ่ทันเก่งครับ
น้องไส้เว้าบ่ทันเก่งค่ะพี่น้องจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เขยดอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ
ครับผม
สมซาพาแซ่บกับ
เขยดอยแซ่บนัวครับผม
เขยดอยแซ่บนัวลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ